แหนมเนืองบ้านสุนารีครับ ชิมมาแล้วเที่ยวหนึ่งแล้วก็ติดใจมากอร่อยมากด้วย อันนี้คือถั่วป่นนะฮะ แล้วก็สูตรเด็ดของเขาเราบอกว่าผมชิมเป็นคำแรกนะบอกว่า โอ้ยเขาก็ห่วงในเรื่องน้ำจิ้มกันนี่แหละแหนมเนืองอ่ะ แต่บอกเลยบอกว่าของแม่สุเรานะ ก็ใช่ย่อยอร่อยมากครับ และความเป็นถั่วป่นของเขาอ่ะเนี่ยคุณมันหอม นะครับ นี่ เป็นอย่างนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมแบ่งไว้ก่อนเสียดาย มันอร่อย น้ำจิ้มเนี่ยอร่อยมาก แต่ที่อยากนำเสนอว่าแหนมเนืองสุนารีอร่อยอย่างไร อร่อยตรงนี้ด้วยคุณเข้ามานี่นี่ นี่ครับ ผมกินหมดไปชิ้นหนึ่งแล้วครับ ไปเวฟมาประมาณ2 นาที แล้วกลิ่นเนี่ยมันหอมมากเลยคุณ แล้วความเป็นตัวแหนมของเขาเนี่ยนะ คือหมูเนี่ยอร่อยจริงๆครับ กินเปล่าๆยังเพลินเลยมันหอมขึ้นมาที่จมูกแล้วไม่รู้ว่า สูตรพี่สุเนี่ยใช้อะไรทำแต่ว่าอร่อยจริงๆ ขอบอกเลยฮะ แล้วผักหญ้าของเขาเนี่ยเขียวขจีเห็นไหมไม่มีแห้งบอกเลย คุณ ความเป็นหมูของเขาอะ มันไม่ได้แข็งแล้วมันไม่ได้นิ่มจนแบบว่านั่นนะคือผมว่ากำลังกินนั่นนะครับ โทษนะฮะใช้มือแล้วเพราะว่าอยู่บ้านล้างมือแล้วด้วยสะอาดเรียบร้อยอุ้ย กล้วยดิบแตงกวามะม่วง ขิง ขาดไม่ได้เลยก็คือนี่พริก แล้วก็ตามด้วยน้ำจิ้ม แบบนี้ไปก่อน โอ้ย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  แพรว สนใจสั่งได้นะครับ ที่บ้านสุนารี คุณไม่ผิดหวังแน่ๆ